สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับห้องเรียนภาษาไทยชั้นป .5 บายครูจันจิรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องคำกริยานะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้ว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้หน่วยนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วเราต้องได้อะไรบ้างนะคะ1นะคะนักเรียนสามารถบอกความหมายของคำกริยาได้ 2 นักเรียนสามารถบอกประเภทของคำกริยาได้ และ 3 คือนักเรียนสามารถนำคำกริยาไปใช้ได้อย่างถูกต้อง อันนี้คือจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะเด็กๆเรามาเรียนรู้ความหมายของคำกริยากันนะคะคำกริยาคือคำที่แสดงอาการ การกระทำหรือบอกสภาพของคำนามหรือคำสรรพนามนั่นเองนะคะ เราไปดูประเภทของคำกริยากันนะคะ ว่าคำกริยามีอะไรบ้างนะคะ ประเภทแรกค่ะ เป็นคำกริยาที่มีหน่วยกรรมนะคะ และอันที่สองคือคำกริยาที่ไม่มีหน่วยกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้รายละเอียดกันนะคะ เราไปดูคำกริยาประเภทแรกนะคะ ก็คือคำกริยาที่มีหน่วยกรรมนะคะ คำกริยาสกรรมนะคะ ได้แก่ประธานบวกกริยาสกรรมและกรรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นแมวคาบหนูนะคะประโยคนี้นะคะ ถ้าไม่มีกรรมจะทำให้เป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์นะคะ แมวคาบ คาบอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีกรรมมาต่อท้ายนะคะ ก็จะทำให้ประโยคมันสมบูรณ์ขึ้นนะคะ กริยาสกรรมนะคะ สกรรมก็คือใส่กรรมนั่นเอง เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ คำช่วยกริยาสกรรมนะคะไม่ใช่คำกริยาแต่จะปรากฏร่วมกับคำกริยาเสมอนะคะ เช่น น้องกำลังนอนหลับ ประโยคนี้นะคะ นอนหลับเป็นกริยานะคะ แต่มีคำช่วยคือคำว่ากำลังนะคะ ทำให้รู้ว่าขณะนี้น้องกำลังทำ กริยานี้อยู่นะคะ น้องจะนอนหลับนะคะ คือคำว่าจะนะคะ คือตอนนี้ยังไม่ได้นอนหลับแต่จะทำใน อนาคตอันใกล้นี้นะคะ น้องนอนหลับแล้วคำช่วยกริยาสกรรมได้แก่คำว่าแล้วนะคะ แสดงว่าตอนนี้เป็นไงคะ น้องนอนหลับไปแล้วนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตตัวสีแดงนะคะ กำลังจะแล้วนะคะ อยู่ในประโยคทำให้ประโยคมันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราเรียกว่าคำช่วยกริยาสกรรมนะคะ คำกริยาเป็นคำที่ทำหน้าที่เป็นส่วนหลักของกริยาวลีนะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของประโยคนะคะอันนี้ก็จะเป็น หน่วยกริยาที่มีหน่วยกรรมนะคะคำกริยาที่มีหน่วยกรรมนะคะ นักเรียนคะ เรามาสรุปกันนะคะคำกริยาที่มีหน่วยกรรมนะคะ เป็นคำกริยาที่ต้องมีคำนามตามหลังเสมอนะคะเพื่อให้ประโยคมันได้ใจความนะคะ เช่นคำว่ากินไปซื้อคาบเห็นถูเก็บนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณย่าไปตลาดสุนัขคาบกระดูกน้องชายเห็นคนแปลกหน้า เด็กๆคะคำกริยาเหล่านี้จะต้องมี อะไรคะมีกรรมมาต่อท้ายเสมอนะคะจึงจะทำให้ประโยคได้ใจความเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เราไปดูคำกริยาชนิดที่2กันนะคะก็คือคำกริยาที่ไม่มีหน่วยกรรมค่ะ คำกริยาอกรรมนั่นเองนะคะ ก็คือประธานบวกกริยาอกรรมนะคะตัวอย่างเช่นฝนตกนกบินเครื่องบินทะยานขึ้นนะคะ คำเหล่านี้ไม่ต้องมีกรรมมารับก็ทำให้ประโยคสมบูรณ์นะคะเป็นคำกริยาที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองนั่นเองนะคะ อกรรมก็คือไม่มีกรรมนั่นเองเราไปดูต่อนะคะว่ากริยาที่ไม่มีหน่วยกรรมมีอะไรอีกนะคะมีคำกริยาคุณศัพท์นะคะก็มีประธานบวกกริยาคุณศัพท์นะคะเช่นผู้หญิงคนนี้สวยนะคะคำว่าสวยเป็นกริยาคุณศัพท์นะคะ ไปดูต่อนะคะมีอะไรอีกนะคะ คำกริยาต้องเติมเต็มค่ะก็จะได้แก่ประธานบวกกริยาต้องเติมเต็มและก็นามวลีนะคะเช่นแมวคล้ายเสือเขาเหมือนหุ่นยนต์พ่อเป็นทหารคำว่าเป็นเหมือนคล้ายเท่านะคะคำเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นคำกริยาต้องเติมเต็มนะคะ เด็กๆพอจะเห็นความแตกต่างไหมคะว่าคำกริยาที่จะต้องมีหน่วยกรรมและไม่มีหน่วยกรรมมีความต่างกันอย่างไรนะคะ เราไปดูรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับคำกริยาที่ไม่มีหน่วยกรรมกันเพิ่มเติมนะคะอันแรกก็คือ คำกริยาอกรรมนะคะเป็นคำกริยาที่ได้ใจความโดยที่เราไม่ต้องมีคำนามหรือกรรมมาตามหลังนะคะเช่นคำว่าอะไรบ้างเช่นคำว่านั่งเดินยืนหัวเราะร้องเพลงบินตายนะคะตัวอย่างเช่นคุณปู่นั่งพี่หัวเราะนกบินนาฬิกาตายนะคะคำกริยาเหล่านี้มีความสมบูรณ์นะคะเราไม่จำเป็นจะต้องมีหน่วยกรรมมาต่อท้ายประโยคก็ได้นะคะ เราไปดูข้อควรสังเกตกันค่ะเด็กๆคะ คำกริยาบางคำนะคะเราต้องสังเกตโครงสร้างของประโยคจึงจะบอกได้ว่ามันเป็นอกรรมหรือกริยาสกรรมนะคะ เด็กๆไปดูนะคะ เราไปดูประโยคแรกนะคะเอาไปดูคำแรกนะคะ ช่องแรกเด็กๆดูนะคะช่องแรกตรงนี้จะเป็นคำกริยานะคะตกเปิดพังขันนะคะ ช่องที่2จะเป็นคำกริยาอากรรม นะคะช่องที่3จะเป็นกริยาสกรรมนะคะฝนตกนะคะไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะเขาตกบันได จำเป็นจะต้องมีกรรมมาต่อท้ายได้แก่คำว่าบันไดใช่ไหมคะคำว่าเปิดค่ะสวนน้ำเปิดแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นอกรรมนะคะเธอเปิดไฟนะคะ จำเป็นจะต้องมีไฟนะคะมาต่อท้ายนะคะสำหรับคำกริยาสกรรม คำว่าพังค่ะบ้านพังเป็นกริยา อกรรมนะคะขโมยพังประตูบ้าน อันนี้จะต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะ คำว่าขันค่ะไก่ขันเป็นกริยาอากรรมนะคะคุณพ่อขันน็อตนะคะเป็นกริยาสกรรมเด็กๆสังเกตตัวสีน้ำเงินนะคะบันไดไฟนะคะประตูบ้าน น็อตนะคะคำเหล่านี้จำเป็นจะต้องเอามาต่อหลังคำกริยาสกรรมเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะถึงแม้คำกริยาจะเป็นคำเดียวกันให้เด็กๆสังเกตดูโครงสร้างในประโยคด้วยนะคะจึงจะบอกได้ว่าเป็นกริยาอกรรมหรือกริยาสกรรมนะคะ เราไปต่อกันตรงที่คำกริยาคุณศัพท์นะคะเป็นคำกริยาที่แสดงสภาพหรือคุณสมบัตินะคะของคำนามหรือคำสรรพนามบอกบุรุษนะคะเช่น สวยเก่งดีอ้วนผอมนะคะเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ คุณแม่สวยมากได้แก่คำว่าสวยนะคะ เขาเก่งนะ ได้แก่คำว่าเก่ง เธออ้วนจังได้แก่คำว่าอ้วน แม่ค้าคนนี้ดีนะคะคำว่าดี เด็กๆสังเกตว่ากริยาคุณศัพท์เนี่ยมันไม่ได้แสดงอาการแต่มันบอกสภาพหรือคุณสมบัติของสิ่งนั้นนะคะ เด็กๆพอจะสังเกตเห็นความแตกต่างเนาะ เราไปต่อคำกริยาที่ไม่มีหน่วยกรรมอีกอันนึงนะคะก็คือคำกริยาต้องเติมเต็มนะคะ เป็นคำกริยาที่ต้องมีคำนามมาช่วยเติมเต็มจึงจะได้ใจความนะคะ โดยคำนามที่นำมาเติมเต็มนั้นไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะได้แก่คำว่าเป็น เหมือน คล้าย มี เท่า ปรากฏ ใช่ เกิดนะคะ ตัวอย่างนะคะ ปิ๊กเป็นพี่ชายคนโต คำว่าเป็นนะคะ เขาเหมือนดาราตลก คำว่าเหมือน แมวคล้ายเสือ คำว่าคล้ายนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเกิดสึนามิ คำว่าเกิดนะคะ คำเหล่านี้เป็นกริยาต้องเติมเต็มนะคะ เป็นคำกริยาที่มีคำนามมาช่วยนะคะ มาช่วยเติมข้างหลังเด็กๆเห็นไหม หลังคำตัวสีแดงจะเป็นคำนามนะคะ พี่ชาย ดารา เสือ สึนามิ คำเหล่านี้นะคะ มาช่วยเติมเต็มนะคะ เราไปดูข้อควรสังเกตกันนะคะ เด็กๆ คำกริยาต้องเติมเต็มนะคะ ไม่สามารถตามหลังคำว่าถูกได้อย่างคำกริยาสกรรมนะคะ เช่น ต้นไม้ถูกตัดเกือบหมดแล้วนะคะ คำนี้เป็นกริยาสกรรมนะคะ รถของเขาถูกชนท้าย คำว่าชนก็เป็นกริยาสกรรมนะคะ เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ เรามาสรุปแนวคิดสำคัญกันนะคะ คำกริยาเป็นคำที่แสดงอาการของคน สัตว์ สิ่งของ หรือบอกสภาพของการกระทำของประธานในประโยคนั่นเองนะคะ เราไปดูความรู้เพิ่มเติมกันค่ะ คำช่วยกริยานะคะ เป็นคำที่ไม่ใช่คำกริยา และไม่ปรากฏตามลำพังได้นะคะ แต่จะปรากฏหน้าคำกริยา เพื่อบอกความหมายทางไวยากรณ์นะคะ ประกอบไปด้วย 1. คำช่วยกริยานะคะ แสดงความหมายบอกเวลาว่าเป็นอดีตหรืออนาคตนะคะ เช่น คุณหญิงสจีได้พบคุณกิติแล้วนะคะ อันนี้ เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นเรื่องราวในอดีตใช่ไหมคะ ท่านจะไปวัดมะรืนนี้ คำว่ามะรืนนี้บอกเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ อันที่สองค่ะ คำช่วยกริยาแสดงความหมายนะคะ บอกเหตุการณ์ขณะใดขณะหนึ่งนะคะ นกกำลังนะคะ นกกำลังสร้างรัง คำว่ากำลังนะคะ เจ้าแต้มเพิ่งออกลูกนะคะ อันนี้บอกเหตุการณ์ขณะใดขณะหนึ่งนะคะ อันที่สามค่ะ คำช่วยกริยาแสดงการคาดคะเน ขอร้องบังคับนะคะ เขาคงเสียใจมากนะคะ ลูกต้องทบทวนบทเรียนนะคะ อันที่สี่ค่ะ คำช่วยกริยาที่ใช้กับคำว่าไม่เพื่อบอกความปฏิเสธนะคะ เช่น น้องไม่ค่อยกินข้าว เขาไม่สู้อดทนนะคะ เด็กๆดูนะคะ ดูแล้วก็จดจำให้ดีนะคะ เราจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ มาถึงกิจกรรมช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 89 นะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนที่ 1 ค่ะ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้คำกริยาในประโยคนะคะ แล้วนำไปเขียนในตารางตามประเภทของคำกริยานะคะ ไปดูกันข้อที่ 1 ค่ะ สุนัขเห่าเสียงดัง เด็กๆพบคำกริยาในประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ คำว่าเห่านะคะ แล้วคำว่าเห่าเป็นคำกริยาประเภทไหนคะเด็กๆคะ เป็นคำกริยา อกรรมนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนั่นเอง ไปต่อกันข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนปลูก ผักสวนครัวนะคะคำว่าอะไรเอ่ย เป็นคำกริยา ได้แก่คำว่าปลูกนะคะ ปลูกเป็นคำกริยาชนิดไหนคะลูก เป็นคำกริยาสกรรมนะคะ มีกรรมมาต่อท้าย ผักสวนครัวนะคะ เป็นกรรมมาต่อท้ายปลูกนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ งูเลื้อยอย่างช้าๆนะคะ ได้แก่คำว่าอะไรคะ คำว่าเลื้อยนะคะ เด็กๆว่าเลื้อยเป็นคำกริยาชนิดไหนเอ่ย เป็นคำกริยาอกรรมนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย บางคนอาจจะสงสัยว่าอย่างช้าๆเป็นกรรมหรือเปล่าคุณครูไม่ใช่นะคะ อย่างช้าๆเป็นคำขยายคำว่าเลื้อยค่ะนะคะ ไปต่อกันข้อที่ 4 นะคะ เธอเหมือนคุณแม่มากนะคะ ได้แก่คำว่าอะไรเอ่ยคำกริยาในประโยคนี้ ได้แก่คำว่าเหมือนนั่นเองคำว่าเหมือนเป็นคำกริยาประเภทไหนเอ่ย เป็นกริยาต้องเติมเต็มนะคะ เป็นเหมือนคล้ายเท่าใช่ไหมคะ ข้อที่ 5 ค่ะ โต๊ะตัวนี้หนักนะ เด็กๆคิดว่าประโยคนี้มีคำกริยาคือคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าหนักค่ะ แล้วคำว่าหนักเป็นคำกริยาประเภทไหนเอ่ย เป็นคำกริยาคุณศัพท์นะคะ บอกสภาพนั่นเองนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ กระเป๋าใบนี้คล้ายกระเป๋าของ คุณนะคะ ได้แก่คำว่าอะไรเอ่ย คำกริยาในประโยคได้แก่คำว่าคล้ายนะคะ เป็นกริยาประเภทไหนเอ่ย เป็นกริยาต้องเติมเต็มนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ เขาสั่งราดหน้า2จาน คำกริยาในประโยคนี้ได้แก่คำว่า สั่งนะคะ แล้วคำว่าสั่งเป็นคำกริยาประเภทไหนเอ่ย เป็นกริยาสกรรมค่ะนะคะ ต้องมีกรรมมาต่อท้ายสั่งอะไรไม่รู้ ถ้ามีราดหน้ามีกรรมมาต่อท้ายนะคะ ก็จะทำให้ประโยคสมบูรณ์ยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ข้อที่ 8 นายพร้อมเป็นพนักงานขับรถค่ะ ประโยคนี้ได้แก่คำว่าอะไรเอ่ยคำกริยา ได้แก่คำว่าเป็นนั่นเองนะคะ แล้วคำว่าเป็นเป็นคำกริยาประเภทไหนเอ่ย เป็นคำกริยาต้องเติมเต็มนะคะ แนนพูดเร็วเกินไปนะคะ ประโยคนี้คำกริยาคืออะไรคะ คำว่าพูดนะคะ เร็วเกินไปนี่เป็นส่วนขยายนะคะ พูดเป็นคำกริยาประเภทไหนเอ่ย เป็นกริยาอกรรมนะคะไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะ ข้อที่10ค่ะ คุณยายผอมนะคะ คำ ว่าอะไรเอ่ย เป็นคำกริยา คำว่าผอมนั่นเองนะคะ ผอมเป็นคำกริยาประเภทไหนคะเด็กๆ เป็นคำกริยาคุณศัพท์นะคะ เด็กๆจดบันทึกแล้วนำไปเขียนในตารางด้วยนะคะ มาถึงกิจกรรมตอนที่2กันแล้วนะคะ ให้เด็กๆเลือกนะคะ ตัวอักษรในกรอบสีชมพูนะคะกอไก่หรือขอไข่นำไปเขียนลงในช่องว่างหน้าประโยคให้สัมพันธ์กันนะคะ ถ้าคำศัพท์นะคะตัวเข้ม ข้อใดนะคะ เป็นคำกริยาสกรรมเด็กๆก็เติมกอไก่ นะคะ ถ้า คำกริยาข้อไหนเป็นอกรรมเด็กๆก็เติมขอไข่นะคะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะ พี่ปิดประตูเบาๆนะคะคำว่าปิดค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นกริยาสกรรมหรือกริยาอกรรมคะ ปิดแล้วตามด้วยประตูนะคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นกอไก่ เป็นกริยาสกรรมนะคะ ประตูเป็นกรรมนั่นเองนะคะ ข้อที่2ต้นไม้ล้มระเนระนาดค่ะคำว่าล้มนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นกริยาสกรรมหรืออกรรมคะ ตอบค่ะ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ตอบขอไข่นะคะ ต้นไม้ล้มนะคะ เป็นกริยาอกรรมนะคะ ไปต่อข้อที่3กันค่ะ คนร้ายพังโต๊ะเสียหายนะคะคำว่าพังค่ะ เติมอะไรดี กอไก่ค่ะนะคะ เป็นสกรรมนะคะ เพราะมีโต๊ะนะคะ มาต่อท้ายโต๊ะเป็นกรรมนะคะ ข้อที่4ค่ะ เขาตกท่อน้ำนะคะคำว่าตกตัวนี้เป็นกริยาสกรรมหรืออกรรมดีคะช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ เป็นกริยาสกรรมนะคะ เขาตก ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ จะต้องมีกรรมมาต่อท้าย กรรมในประโยคนี้ก็คือท่อน้ำนั่นเองนะคะ ข้อที่5ค่ะ นกเขาขันไพเราะค่ะ ขันตัวนี้เด็กๆคิดว่าเป็นสกรรมหรืออกรรมดี เป็น อกรรมกริยานะคะ นกเขาขันไพเราะนะคะ เป็นประโยคที่ไม่ต้องมีกรรม ส่วนคำว่าไพเราะเป็นส่วนขยายนะคะ เป็นคำขยายคำว่าขันนั่นเองนะคะ ข้อที่6ค่ะ ร้านนี้ปิด2ทุ่ม เด็กๆคิดว่าเป็นกริยาสกรรมหรืออกรรมดีคะ เป็นกริยาอกรรมค่ะนะคะ ต่อไปข้อที่7ค่ะชาวบ้านล้มควาย สังเกตว่ามีอะไรมาต่อท้ายนะคะมีควายเป็นคำนามมาต่อท้ายเป็นอะไรคะ เป็นกริยาสกรรมเป็นกอไก่นะคะ ข้อที่8ค่ะป้ายโฆษณาพังลงมานะคะคำว่าพังตัวนี้ นะคะเป็นอะไรเอ่ย เป็นคำกริยาอกรรมนะคะไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะ ข้อที่9ค่ะลูกเห็บตกจำนวนมากนะคะลูกเห็บตกจำนวนมากคำว่าตกตัวนี้เป็นกริยาสกรรมหรืออกรรมคะ เป็นกริยาอกรรมนะคะ คำว่าจำนวนมากมาต่อท้ายก็จริงแต่มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคมันเป็นแค่ส่วนขยายคำว่าตกเฉยๆนะคะมันจึงเป็นอกรรมกริยานะคะ ข้อที่10ค่ะ คุณลุงกำลังขันชะเนาะเด็กๆดูภาพขันชะเนาะนะคะ ดูภาพขันชะเนาะนะคะตรงนี้นะคะเหมือนถูกงูกัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นภาพขันชะเนาะตรงนี้ คุณลุงนะคะกำลังขันชะเนาะ เด็กๆว่าขันตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นกริยาสกรรมหรืออกรรมคะ เป็นกอไก่นะคะสกรรมนะคะชะเนาะเป็นกรรมนะคะ ชะเนาะคือหาไม้มาขัดนะคะทำให้แน่นนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆพอจะทำได้กันนะคะ มาถึงกิจกรรมตอนที่3กันนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำช่วยกริยานะคะคำช่วยกริยาเขียนลงในช่องว่างในประโยคให้ได้ใจความที่ถูกต้องนะคะคุณครูมีให้เลือกนะคะ เด็กๆดูเห็นไหมคะ เราจะเลือกคำเหล่านี้นะคะไปเติมในประโยคนะคะให้ได้ใจความนะคะมีคำว่าคงคอยจะจวนถูกโปรดได้โดนเพิ่งต้องยังมักเอาไปเติม10ข้อนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่1กันค่ะ เขา อะไรนะคะยุงลายกัดจนเป็นไข้เลือดออกเขาอะไรคะ เขาถูกยุงลายกัดนะคะจนเป็นไข้เลือดออกนะคะ ข้อที่2ค่ะ น้องลืมเก็บของเข้าที่บ่อยครั้งน้องอะไรคะ น้องอะไรเอ่ยช่วยครูคิดหน่อยค่ะน้องมักลืมเก็บของเข้าที่ของเล่นเข้าที่บ่อยๆนะคะบ่อยครั้ง ข้อที่3ค่ะเขา ออกจากบ้านไปเมื่อตะกี้เขาอะไรคะ เขาเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อตะกี้นะคะ ข้อที่4ค่ะ เรา นำมะม่วงไปให้เธอพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เป็นการคาดการณ์ในอนาคตค่ะเป็นจะนะคะเราจะนำมะม่วงไปให้เธอพรุ่งนี้นะ ข้อที่5ค่ะเด็กคนนี้พบพ่อแม่ที่แท้จริงแล้ว เด็กคนนี้ ได้พบพ่อแม่ที่แท้จริงแล้วนะคะ ข้อที่6ค่ะรถจักรยานยนต์ของเขาคนร้ายขโมยไป นะคะ เติมอะไรดีคะรถจักรยานยนต์ของเขา โดนคนร้ายขโมยไปนะคะ ข้อที่7ค่ะเธออย่ารอเขาเลยเขาไม่มาหรอก เติมอะไรดีคะ เขาคงไม่มาหรอกนะคะเป็นการคาดการณ์นะคะข้อที่8ค่ะลูกอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนลูก ต้องนะคะเป็นการบังคับขอร้องเนาะลูกต้องอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ ข้อที่9ค่ะเวลาค่ำมืดแล้วพวกเรารีบกลับบ้านกันเถอะ เวลา จวนค่ำมืดแล้วพวกเรารีบกลับบ้านกันเถอะนะคะ ข้อที่10ค่ะดึกมากแล้วทำไมคุณไม่นอนอีกเติมอะไรดีคะเหลือหนึ่งคำค่ะ เติม ทำไมคุณยังไม่นอนเด็กๆสังเกตประโยคเหล่านี้นะคะจริงๆแล้วเป็นประโยคที่ เข้าใจความหมาย อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เอาคำช่วยกริยามาเติมเพื่อให้ประโยคมันสมบูรณ์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคำกริยาในวันนี้นะคะ ฝากการบ้านนะคะให้เด็กๆไปทำข้อที่เหลือนะคะหน้า 89 ถึงหน้า 92 นะคะตอนที่ 4 ไม่ต้องทำนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำกริยาในวันนี้สวัสดีค่ะ